จังหวัดมหาสารคาม โดยเหล่ากาชาดจังหวัดมหาสารคามนะคะมอบชุดธารน้ำใจกู้ชีวิตฝ่าวิกฤตโควิด -19 สร้างขวัญกำลังใจให้กับผู้ที่ถูกกักตัวตามมาตรการป้องกันการติดเชื้อโควิด -19 ค่ะ ที่บริเวณลานหน้าที่ว่าการอำเภอแกดำจังหวัดมหาสารคาม นายเกียรติศักดิ์จันทราผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคามพร้อมด้วยนางวริษฐาจันทรานายกเหล่ากาชาดจังหวัดมหาสารคามค่ะได้ทำพิธีมอบชุดธารน้ำใจกู้ชีวิตฝ่าวิกฤตโควิด -19 ให้กับตัวแทนจาก 6 อำเภอจำนวน 606 ชุด ทั้งนี้เนื่องจากสภากาชาดไทย โดยสำนักงานบรรเทาทุกข์และประชานามัยพิทักษ์ร่วมกับสำนักงานจัดหารายได้และสำนักงานบริหารกิจการเหล่ากาชาดได้ร่วมกันจัดทำโครงการสนับสนุนชุดข้าวและอาหารแก่ประชาชนกลุ่มเสี่ยงที่อาจแพร่เชื้อโรคโควิด -19 ในส่วนภูมิภาคและมาตรการป้องกันการติดต่อโรคติดเชื้อไวรัสโควิด -19 ซึ่งต้องกักตนเองในที่พักโดยเฉพาะเป็นเวลา 14 วันตามมาตรการของกระทรวงสาธารณสุข ซึ่งก็ทำให้ประชาชนกลุ่มดังกล่าวไม่ได้ออกไปประกอบอาชีพและทำให้ไม่มีรายได้ในการเลี้ยงดูตนเองและครอบครัว ดังนั้นเหล่ากาชาดจังหวัดมหาสารคามค่ะจึงได้ขอรับการสนับสนุนอาหารสำหรับผู้ที่ถูกกักตัวในพื้นที่จังหวัดมหาสารคามจำนวน 606 รายจาก 6 อำเภอ ประกอบด้วยอำเภอโกสุมพิสัยจำนวน 30 ราย อำเภอชื่นชมจำนวน 17 ราย อำเภอเมืองมหาสารคามจำนวน 188 ราย อำเภอยางศรีสุราษฎร์จำนวน 2 ราย อำเภอแกดำจำนวน 215 ราย และอำเภอนาเชือกจำนวน 154 รายค่ะ